นี่ผมจะให้ดูเมนูอาหาร ร้านครัวตาปุ้มถนนเลียบคลองมอญ เข้ามาจากทางฉลองกรุงซอย 8นะฮะก็ผ่าน เขาเรียกว่าขึ้นสะพานข้ามคลองลำปลาทิวผ่านวัดสุทธาโพธิ์มาผ่านโรงเรียนวัดสุทธาโพธิ์ก็มาเรื่อยๆประมาณสัก ไม่ถึง1 กิโลเมตรร้านอยู่ทางซ้ายมือนะฮะปลาไหลราดข้าว80กบราดข้าว70หมูป่าราดข้าว60หมูกรอบราดข้าว60ขาหมูใบมะดันราดข้าว50กะเพราราดข้าวหมูไก่เนื้อ50หมึก กุ้ง50 ไข่ดาวไข่เจียว10 บาทต้มยำปลาช่อน100ต้มยำไก่70 ถึง 100ต้มจืด50 ถึง 70ปลาดุกทอดผัดเผ็ด50นะครับนี่นะฮะครัวตาปุ้มนะครับผมจะให้ดู <laughs> นี่ทางนี้ ส่วนทางนี้ก็มา จาก ฉลองกรุงซอย 8มาจากทางวัดสุทธาโพธิ์นะ นี่บรรยากาศภายในร้านจอดรถตรงนี้ก็ได้ นอกร้านก็ได้ครับผมสวัสดีครับ